ตอนที่แปดสิบเจ็ดสังหารพ่อแม่หรือขุดสุสานบรรพบุรุษของเจ้า บังเอิญกับที่นางหวงเพิ่งจะได้สติคืนมาจึงได้ยินถ้อยคำของบุตรสาวและพยายามยืนให้มั่นคงเร็วเข้ารีบพาหานเอ๋อไปวางไว้บนเตียงในห้องนอนของเจ้าสามก่อนเอ้อหวารีบไปจุดไฟต้มยาเร็วเข้า หลินเว่ยเว่ยอุ้มบัณฑิตหนุ่มไปยังห้องทางทิศตะวันออกแล้วหันมาเอ่ยกับมารดาของเจ้าอ้วนซานเจ้าอย่าเพิ่งไปอีกประเดี๋ยวพวกเรามาคุยกันหน่อย เจ้าว่าอย่างไรนะคิดว่าข้ากลัวเจ้าหรือมารดาของเจ้าอ้วนซานเหลือบมองโต๊ะหินในลานบ้านทันใดนั้นก็รู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมาทันทีเท้าของนางก้าวออกไปด้านนอกโดยไม่รู้ตัว นางเฟิงรู้สึกกังวลกับบุตรชายของตนเมื่อเห็นว่ามารดาของเจ้าอ้วนซานไม่มีท่าทีสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย นางจึงกล่าวด้วยความโมโหเสี่ยวเว่ยของพวกข้าไปสังหารพ่อแม่หรือขุดสุสานบรรพบุรุษของเจ้าเจ้าจึงทำลายชื่อเสียงของนางมากเพียงนี้คำพูดให้ร้ายที่เจ้ากล่าวออกมาคือต้องการบีบบังคับให้สตรีนางหนึ่งตายใช่หรือไม่ มารดาของเจ้าอ้วนซานเป็นคนไร้เหตุผลจึงคิดจะโวยวายต่อนางเถียงคอเป็นเอ็นว่านางเป็นอันใดกับเจ้าเหตุใดต้องปกป้องนางถึงเพียงนี้ถ้าเจ้าสงสารนางก็แต่งนางเป็นลูกสะใภ้เลยสิถึงอย่างไรเสื้อผ้าของบุตรชายเจ้าก็ถูกนางถอดออกแล้วทั้งริมฝีปากของนางก็สัมผัสโดนผิวของบุตรชายเจ้าด้วย หลินเว่ยเว่ยวางร่างบัณฑิตหนุ่มลงในห้องแล้วเดินออกมาเมื่อได้ยินเช่นนั้นนางก็เดินตรงไปเบื้องหน้าของมารดาเจ้าอ้วนซานและด้วยร่างกายที่สูงเกือบ หนึ่งจุดเจ็ด มีหนึ่งของนางเมื่อมาเผชิญหน้ากับมารดาของเจ้าอ้วนซานที่ผอมแห้งและสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า มีหลินเว่ยเว่ยไม่ต้องพูดอันใดหรอกลำพังแค่พละกำลังก็สามารถกดดันอีกฝ่ายได้แล้ว มารดาของเจ้าอ้วนซานเป็นคนแข็งนอกอ่อนในนางถอยไปหลายก้าวแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเทาว่าเจ้าเจ้าจะทำอันใดนางเด็กโง่จะฆ่าคนสามีช่วยข้าด้วย หลินเว่ยเว่ยคว้าคอเสื้อของอีกฝ่ายเอาไว้แน่นจากนั้นเท้าของมารดาเจ้าอ้วนซานก็ลอยขึ้นเหนือพื้นและตอนนี้ก็ถูกหลินเว่ยเว่ยยกจนตัวลอยหรือว่านางเด็กอ้วนอยากทุบข้าให้ตายคามือ อย่าแม้นางจะปากร้ายแต่ก็พูดไปเรื่อยเท่านั้นเห็นแก่ที่เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันเจ้าไว้ชีวิตนางสักครั้งเถิดข้ารับประกันว่าต่อไปนี้ข้าจะคอยดูแลนางไม่ให้นางมาขวางหูขวางตาเจ้าอีกข้าขอโทษแทนนางด้วยบิดาของเจ้าอ้วนซานเดินไปเพื่อจะจับแขนของหลินเว่ยเว่ยแต่ถูกสะบัดออกจนตัวเขาเซถอยหลัง หลินเว่ยเว่ยทำเสียงฟึดฟัดด้วยความไม่พอใจนางใส่ร้ายและจงใจปล่อยข่าวลือเพื่อทำลายผู้อื่นตัวข้าไม่เป็นไรหรอกอย่างมากก็แค่ไม่แต่งกับผู้ใดชั่วชีวิตแต่บัณฑิตเจียงยังต้องเข้าสอบซิ่วใช้สอบจอหงวนจะให้เรื่องไม่ดีมาแปดเปื้อนคุณธรรมและชื่อเสียงของเขาไม่ได้หากเจ้าทำลายอนาคตอันสดใสของเขาข้าจะทำให้พวกเจ้าทั้งครอบครัวต้องล่มจมไปพร้อมกับเขา มารดาของเจ้าอ้วนซานไข้ต้อยแต่งกลางอากาศกระนั้นก็ยังมิวายที่จะแถอย่างหน้าด้านๆต่ออีกนี่ข้าช่วยเจ้าอยู่นะเมื่อก่อนเจ้าเป็นคนโง่เขลาในอนาคตหากคิดแต่งออกไปก็คงหาคนดีได้ยากสู้ใช้โอกาสที่ได้แต่เนื้อต้องตัวบัณฑิตเจียงมาแต่งเข้าเป็นสะใภ้เสีย แต่เนื้อต้องตัวหรือเช่นนั้นหากข้าจับเจ้าโยนไปในเล้าหมูแล้วกดตัวเจ้าให้แต่เนื้อต้องตัวกับมัน เจ้าก็ต้องแต่งงานกลายเป็นแม่หมูใช่หรือไม่หลินเว่ยเว่ยทำหน้าตากรุ้มกริ่ม เจียงโม่หานที่แซงหมดสติอยู่ภายในห้องทางทิศตะวันออกรู้สึกขุ่นเคืองขึ้นมานางหมายความว่าอย่างไรนี่นางเทียบข้ากับหมูหรือ เช่นนั้นข้าก็จะสามารถเที่ยวบอกผู้อื่นได้ว่าเจ้าเป็นผู้มีรสนิยมประหลาดไม่ชอบสามีตนเองแต่ดันไปชอบหมูตัวผู้หลินเว่ยเว่ยดันอีกฝ่ายเข้ามาประชิด มารดาของเจ้าอ้วนซานหน้าเขียวด้วยความโมโหราวกับมะเขือยาวตอนนี้นางเตะขาฟาดแขนปัดป่ายไปทั่วราวกับวิญญาณที่ตายแล้วหมูตัวผู้อันใดเดิมทีหมู่บ้านของเราก็ไม่ได้เลี้ยงหมูอยู่แล้วเจ้าอยากใส่ร้ายข้าก็ช่วยทำให้มันน่าเชื่อถือหน่อยได้หรือไม่ ได้ข้ารู้ว่าที่ใดมีหมูป่าประเดี๋ยวข้าจะไปแบกมันกลับมาเพื่อสนองตัณหาอันแสนประหลาดของเจ้าเองเจ้ารอดูได้เลยหลินเว่ยเว่ยแกว่งมารดาของเจ้าอ้วนซานเหมือนตอนที่แกว่งหมาป่าสีเทาตัวนั้น มารดาของเจ้าอ้วนซานได้ยินเสียงดังแควกตอนนี้เสื้อผ้าของตนมีรอยขาดแล้วดังนั้นจึงหยุดดิ้นรนทันทีนางถูกยกตัวสูงถึงเพียงนี้ถ้าตกลงมาก็มีหวังได้เจ็บตัวแน่แล้วถ้าบุตรสาวคนรองของตระกูลหลินคิดทำร้ายนางโดยทำให้นางแขนหักขาหักแต่กล่าวอ้างว่านางตกมาเอง เช่นนั้นก็ได้ไม่คุ้มเสียแน่นอน มารดาของเจ้าอ้วนซานกัดฟันถามด้วยความประหม่าแล้วเจ้าจะเอาอย่างไร เมื่อทำผิดและเอ่ยถ้อยคำผิดๆเพื่อให้ร้ายผู้อื่นก็ต้องขอโทษผู้เสียหายด้วยความจริงใจยิ่งไปกว่านั้นต้องชดใช้ให้ข้าเป็นเงินจำนวนห้าตำลึงหากไม่ให้มารดาของเจ้าอ้วนซานชดใช้เงินบ้างก็จะไม่รู้จักเข็ดหลาบหลินเว่ยเว่ยรำคาญคนประเภทนี้ที่สุดเพราะไม่ต่างอันใดจากแมลงวัน ห้าตำลึงเชียวหรือเหตุใดเจ้าไม่ปล้นข้าเลยเล่าเสียงของมารดาเจ้าอ้วนซานแหลมแสบหูราวกับไก่โดนเชือด หลินเว่ยเว่ยกระตุกมุมปากขึ้นแล้วเผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมาข้าเห็นว่าเจ้าไม่มีเจตนาที่จะขอโทษหรือชดใช้อันใดทั้งสิ้นเช่นนั้นก็ได้เจ้ารอไปนอนกับหมูป่าตัวผู้ได้เลยถึงตอนนั้นถ้าหมูป่ามันคึกเกินไปจนทำร้ายเจ้าจนได้รับบาดเจ็บก็อย่ามาโทษว่าข้าไม่เตือนแล้วกัน บิดาของเจ้าอ้วนซานนึกขึ้นได้ว่าอีกฝ่ายเคยใช้มือทุบหมูป่าจนตายแม้ว่าคนในหมู่บ้านยังไม่เคยมีผู้ใดได้เห็นกับตามาก่อนแต่ลำพังพระและกำลังทั้งตัวก็เพียงพอที่จะกระตุ้นหมูป่าได้อย่างง่ายดายหากภรรยาของเขาถูกบุตรสาวคนรองตระกูลลหจินบันกดไว้กับหมูป่าตัวผู้จริงต่อให้นางไม่ตายก็อาจมีสภาพย่ำแย่แล้วถ้ามีคนที่ชอบซุบซิบนินทานำไปเล่าต่อเช่นนั้นครอบครัวของเขาจะมีหน้าพบเจอผู้อื่นได้อย่างไร ขออภัยด้วยพวกข้าต้องอภัยเจ้าจริงๆจะให้พวกข้าคุกเข่าต่อหน้าก็ได้ทว่าเงินห้าตำลึงนี้เป็นเงินที่เยอะมากครอบครัวข้าแทบไม่มีข้าวจะกินอยู่แล้วพวกข้าไม่มีให้หรอกบิดาของเจ้าอ้วนซานทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ทั้งยังพยายามอ้อนวอนไม่หยุด หลินเว่ยเว่ยชำเลืองมองไปที่เขาแล้วกล่าวว่าบ้านของพวกเจ้าเลี้ยงแพะไว้สองตัวมิใช่หรือเช่นนั้นก็เอาแม่แพะหนึ่งตัวมามอบให้ข้าแทน มารดาของเจ้าอ้วนซานได้ยินเช่นนั้นก็กรีดร้องโหยหวนราวกับมีใครมาแล่เนื้อของนางฆ่ากันเสียดีกว่าเจ้าเป็นโจรหรือไรผู้ใดกล้ามาเอาแพะของบ้านข้าไปข้าจะไปสู้กับคนผู้นั้น สู้หรือเช่นนั้นเจ้าต้องมีคุณสมบัติพอเสียก่อนหลินเว่ยเว่ยรู้สึกรำคาญมารดาของเจ้าอ้วนซานที่ดิ้นอยู่ในมือไม่หยุด นางจึงเอาเชือกไปมัดไว้บนกิ่งไม้แล้วจับมารดาของเจ้าอ้วนซานมัดไว้บนนั้นเจ้าอย่าดิ้นนักเลยถ้าตกลงมาแล้วเป็นอันใดไปข้าไม่รับผิดชอบเด็ดขาด มารดาของเจ้าอ้วนซานได้ยินเสียงเสื้อของตนที่แขวนอยู่กับกิ่งไม้ขาดดังแควก นางจึงเหลือบไปมองสูงมากถ้าตกลงไปก็มีหวังได้แข้งขาหักแน่นอน ฆ่าคนก็แค่การพยักหน้าเพียงครู่เดียวเท่านั้นหากจะเอาแพ้ข้าไม่ให้หรอก เจ้ามาเอาชีวิตข้าไปดีกว่ามารดาของเจ้าอ้วนซานมั่นใจแล้วว่าหลินเว่ยเว่ยไม่กล้าทำร้ายตน ดังนั้นจึงพูดอย่างไม่เกรงกลัว หลินเว่ยเว่ยได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะเยาะเอาชีวิตเจ้าหรือเช่นนั้นทางการก็มาจับข้านะสิหากเจ้าไม่ให้แพ้ก็ได้แต่เจ้าทำลายชื่อเสียงของข้าไปแล้วเช่นนั้นข้าจะฉีกเสื้อผ้าเจ้าให้หมดให้บรรดาบุรุษน้อยใหญ่ตรงนี้ได้เห็นว่าผิวของเจ้าขาวหรือไม่เนียนนุ่มหรือเปล่า ผู้ใหญ่บ้านทนฟังต่อไปไม่ได้แล้วเช่นนั้นมันต่างอันใดจากการฆ่านาง หลินเว่ยเว่ยหุบยิ้มทันทีแล้วถ้อยคำของนางว่าร้ายข้าเล่านางคิดเหลือทางรอดให้ข้าหรือไม่หากข้ามาช้ากว่านี้อีกก้าวเดียวนางคงบีบคั้นจนท่านแม่ต้องตายเพราะนางอยากเอาเปรียบบ้านของข้าแต่ทำไม่ได้ นางจึงแว้งกัดราวกับสุนัขบ้าเพื่อนบ้านทั้งหลายพวกท่านลองคิดให้ดีว่าตนมีสิ่งใดที่นางอิจฉาหรือไม่ บ้านของพวกท่านคงมีบุตรสาวหรือสะใภ้เช่นกัน หากเราไม่สั่งสอนบทเรียนให้นางเข็ดหลาบบ้างก็ไม่รู้ว่าต้องมีอีกกี่คนที่ชื่อเสียงแปดเปื้อนเพราะปากของนางอ มารดาของเจ้าอ้วนซานเป็นคนปากเสียและชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่น ดังนั้นจึงสร้างความไม่พอใจให้ชาวบ้านไปทั่ว หนึ่งมีคือ เมตร